กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะฮะหลายๆ
ค่ะ
ท่านคงจำได้นะครับ กับงานที่เมื่อครั้งที่น้อง ๆ เหล่าเดอะสตาร์เจ็ดเนี่ยได้นำของรักของหวงเนี่ยไปให้ประมูลกันนะฮะ กับงาน สอง ปี Act Channel นั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งได้นำเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยไปมอบให้กับมูลนิธิกระจกเงากับโครงการ สตาร์อาสานะฮะเพื่อช่วยเหลือคนไทยครับในพื้นที่ประสบภัยต่างๆ ทั่วประเทศนั่นเองฮะซึ่งเงินในวันนั้นเนี่ยได้ไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะซึ่งได้ไปถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทครับ
โอ้โหนะคะแล้วเงินจำนวนนี้ค่ะทางมูลนิธินะคะก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะหรือว่าผู้เดือดร้อนในจำนวนที่เท่าๆกันนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราก็มีส่วนหนึ่งนะคะของความช่วยเหลือค่ะซึ่งเราก็จะนำนะคะไปมอบให้กับชาวบ้านผู้ประสบอุทกภัยดินโคลนถล่มนะคะที่หมู่บ้านทักน้ำเต้านะคะที่อำเภอนพิตำค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งคราวนี้ก็จะนำเงินไปซื้ออุปกรณ์ค่ะในการก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับพวกเขานะคะแล้วก็ใน
อืม
Dew The Star ของเราค่ะนำทีมแฟนคลับอีก สี่สิบห้า ชีวิตไปร่วมช่วยเหลือด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วมีภาพมาให้ชมค่ะ
กับเหตุการณ์อุทกภัยดินโคลนถล่มที่เกิดขึ้น นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องชาวใต้เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวบ้านหลายครัวเรือนต้องไร้ที่อยู่อาศัย ขาดแคลนอาหาร และเส้นทางการคมนาคมที่ถูกตัดขาด แต่หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป ห้า เดือน วันนี้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเริ่มดีขึ้น แต่บางครัวเรือนยังคงเดือดร้อนอยู่ วันนี้หนุ่มดิวเดอะสตาร์เลยอาสามาช่วยเหลือพวกเขากันที่หมู่บ้านเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับผม Dew The Star เนี่ยวันนี้มาอยู่ที่ อะไรนะตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมวันนี้เนี่ยผมได้นำกำลังคนครับผมซึ่งเป็นเอ่อเหล่าบรรดาแฟนคลับ แล้วก็บรรดาพวกผู้ที่มีจิตอาสานะครับผมมาช่วยมาช่วยชาวบ้านที่นี่นะครับผมซ่อมแซมบ้านหลังจากที่เขาประสบภัยประสบภัยดินโคลนถล่มมานะครับชาวบ้านทุกคนที่นี่ก็ได้รับความเดือดร้อนจริงๆเราก็ ดีใจมากที่ได้เป็นหนึ่งแรงนะครับผมอาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับผมที่ได้มาสร้างบ้านให้ผู้ประสบภัยดินโคลนถล่มครับผม
ตอนที่บ้านบ้านพังไม่ได้อยู่ในบ้าน ลงมาอยู่ที่นี่แล้ว ก็ดินสไลด์ลงมาทับบ้านแล้วก็ บ้านพังหมด ที่สวนก็เสียหายด้วย ก็เสียใจ
เห็นภาพการทำงานอย่างขมักเขม้นและความตั้งใจของเหล่าอาสาสมัครแบบนี้แล้ว ชื่นใจและดีใจแทนชาวนพิตำจริงๆ เพราะถึงแม้ว่าฝนจะตก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของพวกเขาเลยค่ะ
ตอนเช้ามาก็มีฝนหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ไม่ใช่อุปสรรคค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนโอเคค่ะ เพราะมีฝนให้ชุ่มฉ่ำแต่ก็ สู้ค่ะ <laughs> มันเหมือนกับว่าพอเราทำแล้วเรามีความรู้สึกว่าได้ให้ให้กับ สิ่งที่เราแบบว่าเออมาทำตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ
ภูมิใจภูมิใจแทนคนใต้และคิดว่าคนคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ปลื้มใจอย่างมากทีเดียว คือบอกตรงๆว่าน้ำตาแทบจะไหลเลย เพราะว่าเห็น หลานๆน้องๆลูกหลานทุกๆหน่วยงานมาช่วยเหลือ
เธอเป็นดังลม ใต้ปีก ที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป
ที่ญี่ปุ่นเดือดร้อนเรายังไปช่วยกันเยอะแยะนะคนไทยด้วยกันก็คนละนิดละหน่อย ไม่มีไม่มีเงินก็ช่วยแรงช่วยกายส่งใจมามีน้ำใจเล็กน้อยก็แต่ว่าอยากไม่อยากให้คนไทยทิ้งกันอยากให้รักกันไว้
คืออยากจะบอกกับน้องๆหลานๆว่าขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ได้มาช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุบัติ อุบัติภัยในครั้งนี้
ดีใจภูมิใจที่เขามาช่วยเหลือ ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเป็นอย่างมากแล้วก็หน่วยงานที่มาช่วยเหลือค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกคนแล้วกันครับผมขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทั้งหลายนะครับผมขอบคุณน้องๆ The Star เจ็ดที่เราได้นำนำเงินประมูลตรงนั้นนะครับมาเป็นกำลังสำคัญในการทำกิจกรรมครั้งนี้ครับผมแล้วก็ถ้ามีโครงการอะไรน่าสนใจเรามาแชร์กันได้เรายินดีเสมอครับผมคนไทยเนี่ย ยังไงก็ไม่ทิ้งกันแน่นอนครับ
เธอเป็นดังลม ใต้ปีก
แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราคนไทยทุกคนสามารถสัมผัสได้นั้นคือธารน้ำใจของคนไทยที่มีต่อกันบนด้ามขวานด้ามนี้ไม่เคยเลือนไปกับกาลเวลาเลยค่ะ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมท่ามกลางความโชคร้ายและเหตุการณ์ร้ายต่างๆนะคะภาพที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะก็ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องดีๆนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในบ้านเมืองของเราแหละค่ะนะคะบ้านหลังนั้นเนี่ยก็มาจากเงินนะคะจำนวนหนึ่งของเจ้าของบ้านเองนะคะที่มีเงินเก็บอยู่แล้วแล้วก็บวกกับเงินที่เราได้ทำบุญกันไปวันนั้นนะคะบริจาคกันมาประมูลของกันมาส่วนหนึ่งนะคะนำไปสมทบทุนสร้างการเป็นบ้านหลังนั้นขึ้นมานะคะยังไงต้องเอาใจช่วยค่ะนะคะผู้ประสบภัยทุกท่านเลยนะคะแล้วก็สำหรับดารานักแสดงท่านใดนะคะที่สนใจค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนคลับนะคะหรือว่าคุณผู้ชมก็ได้นะคะสนใจอยากจะไปช่วยเหลือโครงการสตาร์อาสาครั้งนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ทางช่อง Action ของเรานะคะคอยดูว่าเขาจะไปที่ไหนกันต่อนะคะถ้าเกิดสนใจก็เข้าร่วมได้ก็ยินดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ
และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะหลายๆคนคงยังจำได้กัน